สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาทำ review น้องกระเป๋านะคะ ซึ่งใบนี้ถ้าเห็นถุงแบบนี้นะคะ น่าจะเดากันได้ว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ เป็น capucines นะคะ แต่ว่าเป็นไซส์ mm ไซส์ใหญ่นะคะ คือถุงเขาจะมาพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะคะ ถุงเขาจะแบบดูดีดูหรูหราดูดีนะคะ ก็ใบนี้นะคะซื้อมานานมากพอสมควรนะคะ แต่ว่าไม่เคย review นะคะ ที่เคย review มาเนี่ยจะเห็นนะคะว่าเป็นไซส์ bb นะคะ ก็คือเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ ถ้าเกิดคุณครูคนไหนสนใจในตัวน้อง bb เนี่ยก็ตามดูรายละเอียดกันได้นะคะ แต่เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะคะ อันนี้เป็นไซส์ bb นะคะ แล้วก็นี่เป็นไซส์ mm ค่ะ มาดูที่ตัว mm ก่อนละกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าสีอะไร แต่ว่าคิดว่าเป็นสี indigo นะคะ แต่นี่คือไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าเรียกว่าสีอะไร ความกว้างความยาวของเขานะคะตรงฐานจะอยู่ที่ประมาณ 36 เซนนะคะ ด้านบนอยู่ที่ 32 เซนนะคะ ความสูงอยู่ที่ 23 เซน แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ 14 เซนนะคะ เขาจะเป็นหนัง แบบเนื้อวัวเรียกเป็นหนังน้องวัวนะคะ ซึ่ง ค่อนข้างดีนะคะ เป็น grain ลักษณะเป็นขรุขระขรุขระแบบนี้นิดนึงนะคะ ข้างหน้านะคะก็เหมือนกับตัวน้อง bb นะคะ เขาก็จะมีส่วนที่เป็น LV แบบหลบแบบเนี้ยนะคะ แบบนี้ นะคะ ด้านหักข้างนะคะ เป็นแบบนี้ ด้านหลัง ด้านข้างอีกข้างนึง นะคะ ด้านฐานเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมากับห่วง สองฝั่งแบบนี้นะคะ ซึ่งก็มีหนังเป็นสีเดียวกับตัวน้องกระเป๋านะคะ แล้วก็เขาจะมากับ flap นะคะ ซึ่งสามารถโชว์แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะโชว์แบบนี้นะคะ ซึ่งเป็น monogram flower นั่นเองนะคะ แบบนี้ถือได้2แบบนะคะ เขาจะไม่มีสายสะพายยาวๆเหมือนของรุ่น bb นะคะ ก็มาดูข้างในละกันนะคะ คือเนื่องจากเขามีพื้นที่มากกว่านะ มันจะเหมือนความรู้สึกมันเป็นแม่เหล็กดูดนะคะ แต่ว่าเท่าที่น้อง SA บอกมา เหมือนเขาบอกว่ามันไม่มีแม่เหล็กดูดนะคะ แต่ส่วนความรู้สึกคือแบบเวลาใส่เข้าไปดูเหมือนมันติดได้มากกว่าตัว bb อะค่ะ แบบเนี้ยนะคะ ข้างในนะคะ มาดูกันจะคล้ายๆกับของน้องBB นะคะ แต่ว่าน้อง bb เขาจะมี pocket อะไรเงี้ยน้อยกว่าอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะข้างในนะคะเขาก็จะมี2ช่องใหญ่ๆอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็มีซิปตรงกลางนะคะ แล้วก็ด้านหลังมี1 flat pocket นะคะ อย่างที่เห็น นะคะ มีซิปตรงกลางใส่ของได้นะคะ ข้างหน้าเขาก็จะมีห่วงรองแบบนี้นะคะ สามารถแบบปิด เป็นห่วงแบบนี้นะคะ สามารถคล้องติดกระเป๋าแบบให้มันดูแบบ ปลอดภัยขึ้นมานิดนึงได้นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ น่าจะเห็นคร่าวๆนะคะ แล้วเวลาเอาแฟลปเข้าไปค่ะ เขาจะมีแบบนี้ค่ะ เป็นหนังแบบนี้ สามารถเอาส่วนที่แฟลปเนี่ยลงไปคล้องแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวจะถือให้ดูนะคะ ให้เทียบกับตัวน้อง bb ละกันนะคะ คือเขาจะมาแบบนี้นะคะ ไซส์จะต่างกัน นะคะ ลองดูคร่าวๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงฐาน ถือยากนิดนึง แต่เขาจะมีหมุดเหมือนกันนะคะ คือเป็น4จุดเหมือนกันแบบนี้นะคะ ข้างในนะคะ เมื่อกี้เห็นของตัว MM แล้วนะคะ เดี๋ยวดูของ BB นะคะ ของ BB เขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีสายอันนึงนะคะ ช่องกลางจะไม่มีซิปนะคะ เหมือนของMM นะคะ แต่ว่าข้างหลังเขาจะมีซิป pocket แบบนี้นะคะ แต่ว่าตัว BB จะเป็น flat pocket นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ คือรุ่นนี้นะคะ เวลาเอา flap เนี่ยใส่เข้าไปข้างหน้าเนี่ย มันจะใส่ได้ขนาดนี้นะคะ จะถือได้แบบนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าแบบปิดข้างหน้ามันจะไม่ค่อยอยู่อะค่ะ เขาจะแบบอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อย แต่ว่าถ้าเกิดใช้ไปใช้มาเนี่ย ส่วนหนังอาจจะแฟลตลงนะคะ ก็คืออาจจะแบบยวบลงแล้วก็อาจจะปิดได้นะคะ แต่ว่าถ้าถือแบบเนี้ยเขาจะปิดไม่ได้อย่างที่เห็นนะคะ คือจะโชว์ได้แบบ อย่างนี้มากกว่านะคะ เดี๋ยวจะถือให้ดูนะคะ ถือเทียบให้ดูนะคะ อันนี้คือไซส์ MM แล้วก็นี่คือ BB นะคะ แต่ว่าพอดีใส่สายยาวๆไว้เลยนะคะ จะได้ถือให้ดูนะคะ ถ้าถือลงไปเลยเนี่ยก็จะประมาณขนาดนี้นะคะ อันนี้คือถือไซส์ BB นะคะ แล้วก็นี่คือถือไซส์ MM นะคะ บอกทุกคลิปนะคะ สูง 163 เซนนะคะ แล้วก็ถือสะพายตรงข้อศอกนะคะ ตัว BB นะคะ ก็จะประมาณขนาดนี้นะคะ แล้วก็ตัว MM นะคะ ก็จะประมาณขนาดนี้นะคะ คือจะบอกว่า MM มันเหมือนกับแบบกระเป๋าทำงานอะไรเงี้ยมากกว่านะคะ ส่วน น้อง BB เนี่ยเขาเหมือนกับไปเที่ยวสบายๆอะไรเงี้ย ดูจะบอกว่าไงมันดูเด็กกว่านิดนึงนะคะ ดูแบบน่ารักกว่า อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ของ MM เนี่ยสามารถสะพายตรงไหล่ได้นะคะ แต่ว่าตัว BB เนี่ยไม่ได้นะคะ เขาแบบแน่นเกินนะคะ ก็เดี๋ยวสะพายให้ดู ก็เป็นลักษณะขนาดนี้นะคะ ถามว่าแขนกางไหมก็ไม่นะคะ คือไม่กางเท่า GST ของ Chanel นะ อันนี้คือทำให้ดูเลยนะคะ จะประมาณขนาดนี้นะคะ แต่ว่า capucines BB เนี่ยเขาไม่มีสายปรับได้นะคะ มีมาแค่แบบหูหิ้วแบบนี้เฉยๆนะคะ แต่ว่าน้อง BB เนี่ยเขามากับสายยาวนะคะ สามารถถอดออกได้ด้วยนะคะ แล้วก็เวลาถือก็น่ารักดีนะคะ ถือเป็นแบบลักษณะขนาดนี้นะคะ ดูน่ารักเนาะ แล้วก็ถือแบบอย่างเงี้ยค่ะ cross body ได้ด้วยนะคะ ก็ดูน่ารักกิ๊บเก๋อีกแบบหนึ่งนะคะ คือจะบอกว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างชอบ capucines BB มากนะคะ จากที่แบบไม่เคยสนใจรุ่นนี้เลยนะคะ กลายเป็นว่าตอนนี้มีแล้ว2ใบนะคะ ลองใส่ของให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายเทจากกระเป๋าใบเล็กนี้นะคะ ไปหากระเป๋าใบใหญ่แล้วจะดูว่ามีที่เหลือมากแค่ไหนนะคะ คือเคยทำคลิปแล้วนะคะ คือเขาก็ใส่ของได้ไม่เยอะนะคะ อย่างที่เห็น แต่ว่าส่วนตัวแล้วเป็นคนถือของไม่เยอะนะคะ อันนี้คือแบบจะบอกว่าใส่มากกว่าที่ถือทุกวันอยู่แล้วนะคะ ถ้าของในนี้ก็ด้านหน้าก็จะมี ให้ดูแล้วกันว่าถืออะไรมากนะคะ ก็จะมี mini pochette อันนึงนะคะ มีตัว round coin purse นะคะ นี่คือใส่ earphone ไว้นะคะ ด้านหน้าก็มีอีกนะคะ เป็นถุงทิชชู่นะคะ มี Dior Lip Glow นะคะ ด้านหลังนะคะก็มี อันนี้ก็เป็นแบบ date book นะคะ มีเป็นZippy Compass นะคะ แล้วก็เป็น clay นะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจรถนะคะ เดี๋ยวจะใส่ของทุกอย่างจากกระเป๋าใบนี้ไปอีกใบหนึ่งนะคะ ถ่ายเทมาแล้วนะคะ อันนี้จะบอกว่าทั้งหมดจากใบเมื่อกี้นะคะ ใส่ในใบนี้นะคะ ยังไม่เต็มด้านหน้าเลยนะคะ ยังพอมีที่ว่างใส่ของได้อีกนะคะ แต่ว่าส่วนตัวแล้วไม่ค่อยใส่ของเยอะ ไม่ถือของอะไรก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ ให้เห็นอีกทีนึงเนี่ยมันแบบเนี่ยเห็นไหมเหลือที่เยอะมากนะคะ คือเขาเป็นความจุที่ค่อนข้างดีนะคะ อย่างเช่นใส่อะไรเพิ่มดีพาสปอร์ต cover ละกันนะคะ เผื่อเดินทาง อันนี้แนะนำนะคะ หนังสือนะคะเพิ่งอ่านจบเลยนะคะ เป็นการ จัดบ้านนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะ ชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านให้ครั้งเดียวนะคะกำลังอินนะคะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะ ลองอ่านดู ส่วนตัวแล้วอ่านแล้วรู้สึกว่าสามารถปล่อยวางของจัดการชีวิตอะไรเงี้ยได้ดีขึ้นนะคะ ลองไปอ่านดูนี่สามารถยัดลงไปได้เลยนะเนี่ย สมุดทั้งอัน นะคะ อันนี้เป็น LV toiletry pouch นะคะ อันนี้เป็นไซส์ 19 นะคะ ใส่ได้อีกนะคะ อันนี้เหลือที่อยู่นะ ใส่อะไรอีกดี ใส่โน้ตบุ๊กอีกสักอันละกันนะคะ ใส่ อันนี้คือ card holder นะคะ ไม่รู้จะใส่อะไรละนะคะ คือเท่าที่เห็นประมาณเนี้ยนะคะ คือใส่เยอะมากนะคะ แต่ว่ายังเหลือที่อยู่นะคะ คือเขามีความจุที่ค่อนข้างดี แต่ว่าเวลาใส่เยอะๆแล้วเนี่ยเขาหนักมากเลยทีเดียวนะคะ คือส่วนตัวแล้วคิดว่าถึงแม้เขาจะมีความจุที่ดีนะคะ แต่ว่าพอใส่ของเยอะแล้วเนี่ยมันจะหนักมาก มันจะโหลดน้องเป๋าเยอะไปนิดนึงนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ชอบจะใส่ของเยอะขนาดนั้นนะคะ และนั่นก็เป็น review นะคะ น้อง capucines mm ใบนี้นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบ capucines นะคะ แต่ว่า ถ้าให้เลือกจริงๆนะคะ ระหว่าง mm นะคะกับ bb นะคะ ส่วนตัวแล้วคิดว่า bb น่าจะมีการใช้ประโยชน์นะคะ ได้มากกว่าได้หลายโอกาสมากกว่านะคะ ยกเว้นว่าถ้าคุณอยากจะหากระเป๋าทำงานนะคะ ดูแบบเป็นกระเป๋าหนังสักใบนะคะ ที่คุณภาพดีนะคะ ของหลุยส์วิตตองนะคะ คิดว่า mm เนี่ยเหมาะแก่การทำงานมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเดินทางเนี่ยเคยใช้ทริปหนึ่งค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าใส่ของเยอะพอสมควรนะคะ ข้อดีนะคะ อย่างที่บอกเขามีความจุที่ดีนะคะ มีดีไซน์ที่สวยนะคะ แล้วก็พูดจริงๆนะไม่โหลค่ะ คือ capucines ไม่ว่าจะเป็น BB MM GM นะคะ เป็นรุ่นของหลุยส์วิตตองที่ไม่โหลเลยนะคะ แล้วก็ มีดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยเก๋นะคะ อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลย capucines แล้วก็คุณภาพของหนังนะคะ ที่แบบดีมากๆเลยนะคะ ข้อเสียนะคะ บอกเหมือนกับของน้อง BB เลย คือเขาเป็นหนังทั้งใบเขาจะมีความหนักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ราคานะคะ เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสำหรับหลุยส์วิตตองนะคะ คิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยคิดว่า ถ้าซื้อหลุยส์สักใบเงี้ยเกินแสนเนี่ยแสนบาทนะก็คือแบบซื้อชาแนลดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะคะอันนี้มันอยู่ที่ความชอบส่วนตัวนะคะสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยคิดว่าเคยคิดอย่างนั้นเหมือนกันกับหลุยส์นะคะแต่ว่าพอแบบ ได้เข้ามาเริ่มซื้อกระเป๋าหลุยส์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มรู้จักในแบรนด์มากขึ้นแล้วก็แบบมี SA ประจำมีคนขายประจำอะไรเงี้ยก็ทำให้ทราบว่าหลุยส์เนี่ยเขานอกจาก monogram แล้วเนี่ยเขามีแบบเหมือนว่า monogram canvas เนี่ยเขามี หนังรุ่นอื่นๆนะคะเพิ่มขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะแล้วก็ capucines เนี่ยก็เป็นแบบหนึ่งที่ค่อนข้างแบบ ชอบมากๆนะคะอีกรุ่นที่ชอบมากก็คือเป็น Soft Lock It นะคะนั่นก็ชอบเหมือนกันอีกอันนึงก็คือ Lock B2 นะคะซึ่ง ก็คือมีหลายๆรุ่นนะคะที่น่า ลองหาดูอะไรเงี้ยคือลองเข้าไปดูลองไปจับ หนังเขาดูเลยนะคะคุณภาพเขาดีมากๆเลยทีเดียวนะคะและนั่นก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะเกี่ยวกับน้อง capucines นะคะ mm ของหลุยส์วิตตองนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาทำ review เพิ่มนะคะติดตามดูแล้วกันขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ตามชมคลิปกันมาค่ะสำหรับลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ